สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม OutlawZ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนดาวน์โหลดเกมกันนะครับนะ ก็เห็นคนขอกันมาเยอะอยู่นะว่าพี่สอนดาวน์โหลดหน่อยนะครับ เกมนี้มันจะเปิดตัววันที่ 11 นะครับ พฤศจิกายนนะครับ นี่ก็พรุ่งนี้แหละหลังจากลงคลิปนี้ไปนะครับนะ ก็เข้าสู่หน้าเว็บไซต์หลักนะครับให้กดดาวน์โหลดนะครับ มันสามารถดาวน์โหลดได้ 2 แบบนะ เป็นตัวเต็มนะครับ หรือเป็น launcher นะ แต่ผมโหลดเป็น launcher นะ มันน่าจะเข้าใจง่ายกว่า เพราะว่าตัวเต็มมันต้องมาแตกไฟล์อะไรเยอะแยะไง อย่างดาวน์โหลด launcher เราแค่กรอกรหัสแล้วปล่อยตัวเกมเนี่ยมันดาวน์โหลดแบบธรรมดาธรรมดาไปเลยนะ ก็กดดาวน์โหลดปกติเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาบอกสเปคก่อน สเปคขั้นต่ำนะครับ ก็ Windows นะครับ 10 นะครับ i5 Gen 2 นะครับ RAM 8 Memory การ์ด อ๋อ Mem 8 ก็คือ RAM แล้วก็การ์ดจอนะครับ GTX 460 นะครับ ก็ของผมมันเล่นได้นะ 1060 สเปคขั้นต่ำนะอันนี้อุ้ยต้องใช้ฮาร์ดดิสก์25 นะ ดูความจำดีๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาแนะนำนะครับ ให้แบบดีเลยก็ 50 ขึ้นไปนะ ซึ่งความจำผมมันก็เหลือน้อยๆ เหลือ 200 กว่านะ ก็ยังพอโหลดเกมนี้ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดกัน กดดาวน์โหลดไปเลย นี่ครับ กดดาวน์โหลดให้มันขึ้นด้านล่างนะ พอดาวน์โหลดเสร็จก็เดี๋ยวทำการแตกไฟล์กันนะครับนะ โอเคครับ หลังจากแตกไฟล์ดาวน์โหลดนะ มันจะเป็นไฟล์ launcher ตัวนี้นะครับ ให้คลิกขวาแล้วก็ run admin ไปเลยนะครับนะ แล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะไปไว้ไหนนะ ให้กดนี่ครับ next ถัดไปนะครับ หาพื้นที่ที่เราจะไปจัดเก็บนะ เราจะเก็บไหนก็แล้วแต่เราเลยนะครับนะ พอเราจัดเก็บไปเรียบร้อยนะครับ นี่ผมอยู่ตรงนี้นะ ผมก็จะได้ไฟล์เอาเป็น launcher นะครับ ให้กดเข้าไปตรงคำว่า launcher นะครับ ง่ายๆเลยแค่นี้แหละ แล้วก็ล็อกอินรหัสนะครับ ใส่รหัสอะไรของเราไปนะครับ ง่ายๆแค่นี้แหละ สอนแบบดาวน์โหลด แล้วก็ปล่อยให้มันโหลด auto ไว้นะ เราเปิดคอมแล้วดูหนังทำอะไรก็ได้นะ จะตีลังกาไปโดดตึก เอ้ยไม่ใช่ จะไปวิ่งออกกำลังกายจะทำอะไรก็ทำนะครับนะ แล้วก็รอให้มันเต็มหลอดครับ แล้วก็เดี๋ยวรอตัวเกมมันออนไลน์นะครับ ก็ถ้าเกิดตัวเกมมันออนไลน์แบบเปิดให้ closed beta เนี่ยเราก็เข้าไปเล่นได้เลยนะ แต่ตอนนี้คือเกมยังไม่เปิดนะ ก็ไม่จำเป็นต้องมารอจนมันเต็มนะครับ ก็คลิปนี้ก็สอนคร่าวๆประมาณนี้คือง่ายๆแหละดาวน์โหลดนะครับนะ สำหรับน้องๆคนไหนหรือพี่ๆเพื่อนๆคนไหนดาวน์โหลดไม่เป็นครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้ เดี๋ยวผมจะมา stream เกมนี้บ่อยๆนะครับ ถ้าเกิด กระแสตอบรับดีนะครับ ก็จะทำคลิปทำอะไรด้วยนะ ก็อาจจะทำเกมนี้ร่วมกับ NewZ ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย